ก็ดูบทความของอาจารย์ที่เขียนในไทยโพสต์เมื่อวานซืนเนี่ยนะเมื่อวานสี่วันพุธนะ อาจารย์ก็ค่อนข้างมีคำถาม ว่า DSI ไม่มีไม่น่าจะมีอำนาจในการที่จะไปตั้งเป็นคดีพิเศษเลยนี่ถูกต้องไหมอาจารย์
ก็คือ คดีพิเศษเนี่ยมันประการแรกประเภทแรกก็คือมีฐานความผิดตามที่กฎหมายกำหนด
ครับ
นะฮะ ประเภทที่สองนี่เป็นเรื่อง แม้จะไม่ใช่ตามที่กฎหมายกำหนดแต่ถ้าเสียงถึงสองในสามเนี่ยก็ถือเป็นคดีพิเศษได้
อ๋อ
นะฮะอันนี้ระบบเป็นอย่างนั้น ทีนี้ไอ้ คดีเรื่อง คดีฮั้วสว นี้เนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดจะเป็นคดีพิเศษได้ก็ต้องอาศัยอำนาจกรรมการ คดีพิเศษใช้เสียงสองในสาม
ครับ
ถ้าเขาเห็นเป็นเรื่องเป็นเรื่องสำคัญ ซับซ้อน กว้างขวาง ในความเห็นผมผมคิดว่าเขาเขาเขาก็สามารถกำหนดได้
สามารถกำหนดได้
ว่าให้เป็นคดีพิเศษ
ครับ
แล้วก็รับไว้
อืม
แต่นี้ปัญหาก็คือ ทำไม เขาไม่ทำให้ตรงไปตรงมา
ฮะ
คือพี่สำราญนึกออกไหมถ้า ถ้าผมเป็นเป็นหมอเถื่อนเนี่ย
ครับ
ไปรักษาคนตายเนี่ย ผมก็ผิด
ครับ
เขาเรียกว่าผิดผิดผิดหลายบท คือหนึ่งผิดฐานทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายอันที่สองไม่มี
อืม
ใบประกอบวิชาชีพก็ไปทำตัวเป็นหมอ
ครับ
อันอันนี้เขาเรียกกรรมเดียวหลายบท
อืม
ในทำนองในการคดีฮั้วสวเนี่ย ยังไงมันก็การกระทำเดียว หนึ่งมันก็ผิด ผิดกฎหมายเลือกตั้ง
ครับ
ซื้อสิทธิ์ขายเสียง นะ
อืม
รับตังเข้ามาแล้วก็บล็อกมันตามที่ที่นัดหมาย อันนี้อันนี้ก็ผิดตามกฎหมายเลือกตั้งขณะเดียวกัน ก็อาจจะผิด ฐานอื่น นะฮะ อย่างเช่น ดีไซน์เขาบอกว่ามีผิดตั้งยี่ด้วย
ครับ
ผิดช่องผิดฟอกเงินด้วยอันนี้ก็ไม่เป็นไรมันก็ผิดได้หลายบท
อืม
เฮ้ยทำไมไม่ทำให้ตรงไปตรงมา
ฮะ
ก็ก็ตั้งข้อหาไปเลยสิครับว่าผิดกฎหมายเลือกตั้ง นะฮะแล้วก็ผิดตั้งยี่ด้วยผิดอะไรด้วยก็บอกไปแล้วเห็นควรเป็นคดีพิเศษก็เป็นคดีพิเศษเลย ทำได้อยู่แล้ว
ก็ก็เขากำลังเขากำลังจะลงมติอาจารย์แก้ว
ตอนนี้ ตอนนี้ปัญหาคือทำไมเขาเขาไม่ยอมแจ้งข้อหา ตามกฎหมายเลือกตั้ง
อ๋อ
ตรงนี้ต่างหากที่เป็นประเด็นที่ผมสงสัยดันไปเอาบทจิ๊บจิ๊บไปจอยซึ่งไม่รู้มันเข้าหรือเปล่ามาดูนะอังยี่เนี่ย
อ๋ออ๋อเขาผม
การที่
อืมอืมอืม
การที่หนีไปตั้งข้อหาอื่นไม่ไม่ไม่ยอมตั้ง ข้อหาตามกฎหมายเลือกตั้งเนี่ยผมก็อ่านว่า ถ้าเขาตั้งกฎหมายเลือกตั้งเนี่ย เขาก็ต้องรายงานกกต
อืม ค่ะ
ครับอาจารย์แก้ว
แล้วถ้ากกต
อืม
ฟังฟังฮะแล้วถ้ากกตเห็นว่า มันเป็นเรื่องใหญ่มีผลถึงขั้นสิ้นสมาชิกภาพ กกตก็จะบอกเอาคุณหยุดสอบสวนเอาเรื่องมาให้ผม
อืม
อ๋อ
ตรงนี้ต่างหากที่ผมไม่เข้าใจว่าเขาหลีกตรงนี้ทำไมอ่ะ
ครับ
ก็ตั้งตรงๆนะฮะผิดสิทธิ์ขายเสียงก็ตั้งไปเลย แล้วถ้ากกตเขาเห็นว่าเป็นเรื่องสำคัญถึงสิ้นสมาชิกภาพเรื่องต้องไปถึงศาลฎีกา
ครับ
เขาก็บอกอ้าวคุณเอาสำนวนให้ผมแต่ถ้า ถ้าเล่นกันแบบนี้เนี่ย พี่สำราญนึกออกไหมว่าถ้า
ครับ
ถ้าดีไซน์บอกโอ้อั้งยี่เรื่องของผม กฎหมายเลือกตั้งเรื่องของคุณ ตอนนี้ถ้าสมมติว่าทั้งสองฝ่ายต่างก็เดินเดินไปตามทางของตนเนี่ย
เออ
มันก็ไปขึ้นสองศาลต่างกันแล้ว คดีเดียวกันขึ้นสองศาลแล้วศาลจะตัดสินกันยังไงอ่ะ
อ๋อเข้าใจแล้วอาจารย์แก้วอาจารย์อย่างพูดอย่างนี้ได้ไหมว่าคดีหลักยังไม่เกิดเลย คดีหลักคือคดีเลือกตั้งถูกไหมอาจารย์
เกิดไม่เกิดผมไม่ทราบก็ก็ตั้งข้อหาที่ครับ
เออ
ทำไมไม่ตั้งอ่ะหนีหนีไปตั้งอ้างยี่ทำไม
ถ้า ถ้าคดีถ้าคดีหลักได้ดำเนินการแล้วถึงผลเป็นยังไงค่อยมาดำเนินการอ้างยี่ซ่องโจรฟอกเงินอย่างนั้นน่าจะถูกกว่า
อ่าก็แล้วฮะให้ให้มันถึงถ้ามันถ้ามันเกิดจริง
อืม
ก็ให้ก็ คุณก็ตั้งสำนวนสอบสวนไปกกตเห็นเรื่องสำคัญก็บอกเอามาให้ผม
ครับ
แล้วกกต สอบสวนต่อเห็นว่าเออถึงขั้นสิ้นสมาชิกภาพก็ร้องศาลฎีกาก็ตัดสินให้สิ้นสมาชิกภาพ
อืม
เสร็จแล้วก็ค่อยเอาไปขึ้นศาลอาญา เป็นคดีอ้างยี่คดีเลือกตั้งแล้วก็ว่ากันไปทำไม
ครับ
กฎหมายมันเขาไม่ต้องการให้มีสองทางขนานกันไปสู่ศาลซึ่งต่างกันเขาก็เลยให้กกตมีอำนาจที่จะเรียกคดีมาดูมาทำเองได้เพื่อไม่ให้มันแตกออกไป
สิน
แล้วทำไม ดีไซน์มีเหตุผลอะไรทำไมไม่ยอมตั้งให้มันตรงไปตรงมา
ครับ
หนีไปตั้งไปนะไปนั่งยี่แล้วก็บอกว่านี่เรื่องของผม กกตอย่ามายุ่ง
อืม
มันไม่ยุ่งได้ไงฮะมันการกระทำเดียวแต่มันหลายบท
อืม ครับครับอืม
กกตเขามีอำนาจเต็มอยู่แล้วแล้วคุณคุณหนีไปยังไงทำไมผมไม่เข้าใจผมก็เลยเขียนดักคอเขา
<laughs>
ว่าว่าคุณคุณใช้
ก็อาจจะกลัวมั้งคะ ถ้าตั้งปมผิดกฎหมายเลือกตั้งมันอำนาจกกตไง ดี เอส ไอ ก็ข้ามไปทำไม่ได้
อ่า
ก็เรื่องของก็เรื่องของเรื่องของกฎหมายนี่ทำไมคุณต้องมันนึกว่าคุณต้องทำให้ได้ ผมเท่านั้นที่จะบอกจะเอาจะเอาไม่เอาคุณคุณ
ครับ
คุณต้องการถือไพ่อะไรในมือเหรอ
อื
อาจจะเป็นเรื่องปมการเมืองและในมุมของอาจารย์แก้วสรรใช่ไหม
ม อ่าทีนี้อาจารย์นี่เนี่ยวันจันทร์เนี่ย
ตอนนี้ผมสงสัยตรงนี้
ค่ะ
อ่าเข้าใจ
ทำไมไม่ทำอะไรให้ตรงไปตรงมา
อ่าเดี๋ยวถามแน่นอนประเด็นการเมืองแต่เขาบอกว่าเนี่ย เขาจะให้อนุกรรมการของ ดี เอส ไอ เนี่ยเชิญกกตไปหารือหรือให้คำแนะนำแล้วจะเอาเข้า ดี เอส ไอ กรรมการพิเศษนะนะคณะกรรมการเนี่ย
หกมีนาคม
มัน
ใหม่วันที่หก
ผมเป็น ผมเป็นเป็นกตผมก็ไม่ไป
อ๋อ
ก็เรื่องของคุณนะคุณจะเห็นอะไรเป็นคดีพิเศษคุณก็ว่าไปที่
อืมอืมอืม
คุณจะตั้งข้อหาอ้างยี่ หนีไม่ไม่ตั้งกฎหมายเลือกตั้งก็เรื่องของคุณแต่ถ้าคุณตั้งกฎหมายเลือกตั้งเมื่อไหร่แล้วก็ผมอาจจะเรียกสำนวนมาดูแล้วถ้าเห็นว่าเรื่องมัน ถึงขั้นสิ้นสมาชิกภาพผมก็จะเรียกสำนวนคุณ
บางคนบอก
การที่คุณไม่ยอมตั้งข้อหาเลือกตั้งนี่เพราะอะไร พี่สำราญประเด็นอยู่ตรงนี้
อ๋ออ๋อทำไมไม่ตั้งข้อหาเลือกตั้ง
เราไม่ได้มีอำนาจ
ทำไมไม่ยอมตั้ง
อืม
ทำไมไม่ยอมตั้งทั้งที่เป็นบทหลัก
ฮะ แต่ DSI จะ
ทำไมเรื่องอะไร
DSI บอกเขาไม่มีอำนาจเรื่องการไปโกงเลือกตั้งการให้เป็นเรื่องของกกตไปเขาไม่มีไม่มีอำนาจเขาบอก
เขาเขามี เขามีอำนาจอยู่แล้วครับ มันเป็นคดีอาญาไม่ว่าจะเป็นนั่งยี่เป็นกฎหมายเลือกตั้งเขาตั้งข้อหาได้ทั้งนั้น
อ่า
แต่แต่ประเด็นคือถ้าถ้าเขาตั้งตามกฎหมายเลือกตั้งเนี่ย กกตมันสามารถเรียกสำนวนเขาไปได้
อ๋อให้กกตเรียกสำนวน
เขาเขาไม่ยอมตั้งเพราะ เขาไม่ยอมตั้งเขาคิดว่าเขาจะหนีกกตอย่างนั้นเหรอ
อืมอืม
แต่ประเด็นคือ
ทำอะไรทำไมไม่ตรงไปตรงมา
กกตเองก็ดูไม่ได้มีท่าทีในการเอาจริงเอาจังในการเอาผิดเรื่องของปมฮั้วสวหรือว่าเข้าไปตรวจสอบเลยนะคะอาจารย์
อันอันนั้นก็
อืม
อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งถ้าถ้าเขาเรียกสำนวนไปแล้วแล้วไม่ทำให้จริงก็ตั้งหนึ่งห้าเจ็ดไปเลยกกต
อืม
อืม
ก็ซ้ำไปเลยดิ
ใครจะดำเนินการกกตหนึ่งห้าเจ็ดนี่
เอ้า ถอดถอนก็ได้หนึ่งห้าเจ็ดก็
อืม
ดีไซน์ตั้งขึ้นมาก่อนเดี๋ยวปปชก็เรียกสำนวนไปเอง
ครับ
ก็ไปของมันได้ทั้งนั้นทำไมไม่เดินตามทางประเด็นคือตรงนี้
อาจารย์คะอย่างก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีข่าวว่า DSI เนี่ยส่งหนังสือไปถามกกตมาแล้วสามครั้งนะไอ้ปมเรื่องของการฮั้วแต่ว่าฝั่งกกตเองก็เงียบ DSI เขาก็เลยต้องตั้งเรื่องขึ้นมาทำเอง
เป็นเป็นผม เป็นผมเป็นผมผมก็ไม่ถามผมก็ไม่ตอบคุณทำอะไรก็ทำไปดิ
อืม
มันหลักฐานคุณได้มาจริงหรือเท็จก็ไม่รู้ ผมผมก็สอบของผม คุณมีหลักฐานคุณก็ตั้งข้อหาสอบสวนไป ถ้ามันเป็นเรื่องเป็นราวถึงขั้นกล่าวหาบุคคลชัดเจนผมก็จะเรียกสำนวนมา ทำต่อส่งศาลฎีกาถอดถอนมาจากสวไปเลยแล้วจากนั้นก็ ผมก็ไปแจ้งความกล่าวโทษตำรวจธรรมดาให้ลงโทษตามกฎหมายเลือกตั้งแล้วก็ไปขึ้นศาลอาญา
ครับ
ผมว่าผมเดานะพี่สำราญ
อ่า
คือจุดสงสัยคือทำไมไม่ยอมตั้งข้อหาตามกฎหมายเลือกตั้งทั้งที่ตั้งได้
อาจารย์เดาว่า
เหตุผลก็คือไม่ต้องการให้กกตเข้ามายุ่ง
อ๋อ
เหตุที่ไม่ต้องให้ให้กกตเข้ามายุ่งคุณคุณจะต่อรองอะไรเหรอ
ต่อรองทางการเมืองสมมติ
อ่าอันนี้คือคือประเด็นที่หนึ่งคืออันที่สอง คุณคุณไม่รู้จะตั้งข้อหากฎหมายเลือกตั้งเนี่ยถ้าคุณสอบสวนเนี่ยคุณต้องถึงตัวบุคคลว่าใคร ใครเป็นคนจัดหัวในกอในขอในคอ
ครับ อืม
คุณยังไม่มีหลักฐานใช่ไหม
ครับ
อาจารย์คะ
คุณถึงอ้อมไปเล่นนั่นที่ มันเรื่องอะไรกันอ่ะ
DSI จะต่อรองทางการเมืองไปเพื่ออะไรคะ DSI จะได้อะไรจากการต่อรองทางการเมืองหรือมีใครที่แทรกแซง DSI อยู่หรือเปล่าคะ
<laughs>
ก็ไปไปถาม คนในกระทรวงยุติธรรมอ่ะใครสั่งได้ก็ไปถามคนนั้นว่าทำไมทำไมไปติไปใช้กฎหมายแบบเนี้ย ใช้ก็ใช้ให้มันตรงๆสิ
อืม
แต่กกตในที่สุดถ้าเราตั้งข้อหาเลือกตั้ง แล้วมีมติเป็นคดีพิเศษแล้วก็เดินหน้าตั้งข้อหาสอบสวนไป แล้วถ้ากกตเขาเอาเรื่องไปเอาเคสก็ดีก็เป็นทางของเขาเขามีหน้าที่เริ่มคดี
อืม
คุณคุณไปกลัวกกตเรียกสำนวนไปทำไมคุณ คุณมีอะไรเหรอตรงนี้ต่างหากที่ผมถึงถึงต้องเขียนแล้วที่สำคัญอีกเรื่องนะที่เป็นจำราน
ครับ อืม ครับครับ
ไอ้ที่หนีไปตั้งอ้างยี่เนี่ยมันมันไม่เข้านะจะบอกให้
อั้งยี่ไม่เข้าเลยฮะ
อืม
อืม
อ้างยี่เนี่ยเป็นความผิดต่อความสงบ
ค่ะ
อ๋อ
การที่มีองค์กรอาชญากรรมอยู่ในบ้านเมืองเนี่ยถึงแม้เรายังไม่รู้ว่าเขาทำอะไรผิดไม่มีหลักฐาน แต่การจับกลุ่มของเขามันก็เป็นภัยต่อความสงบแล้ว
อ๋อ
โอ้
ก็ต้องปราบปรามไป
เข้า อืม
แต่ในกรณีนี้เนี่ยมันมันไม่ใช่มันไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม
ครับ
ค่ะ
ครับ
ถ้าไม่เข้าองค์ประกอบ
มันเป็นการจัดการเฉพาะ มันเป็นการจัดการเฉพาะกิจ
อืม
เพราะนั้นแล้วมันก็สลายไปมันไม่ใช่เป็นองค์กรที่ตั้งขึ้นมาจัดตั้งขึ้นมาอยู่ใต้ดินเพื่อทำการมิชอบ
ครับ
นะฮะคอยขนพม่าเข้าเมืองไทยหรือคอยรีดเงิน พวกผู้อพยพ ถ้ามันตั้งหลักเป็นนั่นเป็นศาลอย่างนั้นน่ะใช้อ้างยี่ได้
ครับ
อืม
ครับครับ
ถ้าไม่เข้าองค์ประกอบแล้วไปตั้งนี่ก็อาจจะหนึ่งห้าเจ็ดได้นะคะอาจารย์
นั่นละ
<laughs>
นั่นละ
เพราะแบบนี้ใช่
อ่า
ก็อีกประเด็นหนึ่ง
ไหมคะการประชุมคณะกรรมการพิเศษเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยก็เลยมี หลายคนที่เป็นกรรมการที่อยู่ในบอร์ดเนี่ยอาจจะใช้วิธีส่งตัวแทนมาหรือว่าบางคนก็อ่ะลาราชการไม่เข้าร่วมประชุมอาจารย์มองแบบนั้นไหมคะ
ก็ไม่ไม่ทราบเลยฮะก็แล้วแต่ท่านอาจจะติดจริงๆเราเราอย่าไปคาดเดาแต่ที่แน่ๆมัน มันไม่ตรงไปตรงมาในทัศนะผม
อาจารย์เขียนในบทความบอกว่าตอนท้ายบอกว่าเหมือนอเมริกาเอาจรวดใส่มือยูเครนน้องหมิว ให้ยูให้ยูเครนยิงกลางมอสโกตรงจรวดจัตุรัสแดงเลยทำกันอย่างนี้ตินไม่ยอมแน่ตินคือปูตินนะ
ค่ะ
งานนี้ผมว่าผมคืออาจารย์นะ งานนี้ผมว่าทินกับวิน
อ่า
ก็ไม่มีทางยอมเหมือนกัน
เอางี้
ทินอนุทินใช่ไหม
<laughs>
วินคือเนวินใช่ไหม
อนุทินอนุทินกับนายวิน
ไม่มีทางยอมเหมือนกัน
ใครใครใครเป็นปูตินใครเป็น
ก็
อาจารย์กำลังจะบอกอะไรเนี่ย
อเมริกาใครเป็นยูเครนคะอาจารย์
ผมกำลังบอกคือปูตินเนี่ยเขาเขาต้องซัดอเมริกาแน่
อืม
อ่า
ว่าคุณเอาจรวดใส่มือยูเครนทำไมมันยิงใส่ผมคุณก็รู้
ครับ
แล้วยังใช้ดาวเทียมคุณด้วยคุณต่างหากคือผู้สมคบยิง
อืม
คุณต่างหากคือคนยิงยิงลงกลางมอสโก
ดูทรงนี่
มันเทียบกับคดี
ดี เอส ไอ จะเป็นยูเครนไหม
คดี
<laughs>
นั่นละนั่นละประเด็นนั่นละแล้วใครใครคือ
ประเด็นนั้นนะอ่า
ใครคืออเมริกา
อ่าใครคืออเมริกา
ก็คนที่เหนือกว่า ดี เอส ไอ
โอ้อาจารย์
อาจารย์แหลมคมมาก
ตินตินกับวิน
พูดก็พูดเถอะอาจารย์
ทินกวินก็ไม่ยอมอ่ะ
ทินกวินไม่ยอมแน่โอเคมันเลยกลายเป็นศึกใหญ่งานนี้แต่พูดก็พูดเถอะอย่างที่คุณหมิวถามไปแล้วเมื่อกี้งานนี้กกตเองก็ทำช้าเกินการ
ค่ะ อืม
และเป็นสารตั้งต้นที่มันทำให้เกิดความวุ่นวายนี่อาจารย์ว่าไหมล่ะ ต้องดำเนินคดีสิ
มันไม่เข้าท่าทุกฝ่ายผมพูดตรงๆ
<chuckles> กกตก็ช้าเหลือเกิน
กกตก็ไม่เข้าท่าเหมือนกันว่างั้นเถอะ นะ
ตอนนั้นผมผมก็เลยเขียนใช้หัวข้อบทความผมว่ากฎหมายในมือโจรอ่ะ
อ๋อกฎหมายในมือโจร
อืม
อาจารย์คาดว่าสุดท้ายแล้วนี่งานนี้จะออกยังไงเขาจะเดินกล้าเดินหน้าเป็นคดีพิเศษไหมหรือว่าเขาจะเบี่ยงหลบยังไงอาจารย์แก้วสรรว่า
อันนี้ผมเดาเดาไม่ออกฮะคือ
เราไม่ออกนะ
คือ คือถ้าแน่จริงก็ต้องเดินหน้า
แน่จริงต้องเดินหน้า
แต่เดินเดินหน้าตั้งข้อหา กฎหมายเลือกตั้งไปเลย อันนี้ปัญหาว่าคุณ คุณเดินไปแล้วคุณสอบได้แค่ไหนยังไงอ่ะ
อืม
แล้วเราทินทินกับวินเขาจะว่าไงอ่ะ
เดินหน้าอาจารย์บอกว่าเดินหน้าคดีเลือกตั้งได้ใช่ไหมดีเอสไอนี่
ได้ฮะความเห็นผมทำได้
ได้นะ เหรอ
มันเป็นแต่เพียงมันไม่มีอำนาจเด็ดขาดอาจจะถูกกกต เอาเรื่องไปก็ได้
อ๋อ
ก็ขึ้นกับเรื่องของกกตคุณมีหน้าที่ตามกฎหมายคุณก็คุณคุณก็สอบสวนไปแล้วคุณไปกลัวเขาเอา
ครับครับ ครับ
เอาลูกบอลไปทำไมคุณคุณเขี่ยบอลไปมาทำอะไรอ่ะ
โอเคจับตากันต่ออาจารย์แก้วสรรครับกราบขอบพระคุณตามนี้ก่อนวันนี้นะครับ
งาน งานนี้งานนี้กฎหมายในมือโจรฮะ
ค่ะ
แนวนี้คือกฎหมายในมือโจร
อืม
โอเคครับ
บ้านเราโจรเต็มเมืองหมดเอากฎหมายมาเล่นเลยก็ไม่รู้โอเคครับ
โจรเต็มเมือง โอเค
สนับสนุนโดย มียูสุคอลลาเจน มีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ type ทูคอลลาเจน และวิตามินซี อร่อยรสส้มไม่เหม็นคาว